สัมผัสวิถีชีวิตไทยพวน งามล้วนประเพณี มากมีหัตถกรรม นำด้วยบ้านดงโฮมสเตย์ เที่ยวดีดีวิถีไทยพวน สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชุมชนคุณธรรมต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี บ้านดงกระทงยาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ที่นี่เป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวไทยพวน ที่อพยพมาจากนครเวียงจันทร์ ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีตอนปลาย มาตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนไทยพวน บ้านดงกระทงยาม ชุมชนที่มีประเพณี และวัฒนธรรมอันโดดเด่นไม่เหมือนใคร ทั้งภาษาพวน การแต่งกายอัตลักษณ์ และวัฒนธรรมประเพณีที่ชาวไทยพวนยังมีการรักษา และปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ชุมชนชาวไทยพวนบ้านดงกระทงยามแห่งนี้ มีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ คือเฮือนไทยพวน ที่ชาวบ้านได้ร่วมแรง ร่วมใจกันสร้างจำลองขึ้นมา ภายในวัดใหม่ดงกระทงยาม เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย และมีเสน่ห์ของชาวไทยพวน นอกจากนี้ ชุมชนได้ร่วมกับหน่วยงาน องค์กรต่างๆในพื้นที่ ดำเนินการออกแบบตราสัญลักษณ์ โดยใช้จั่วเฮือนไทยพวน เป็นสัญลักษณ์ในการประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยว และผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อสร้างการรับรู้ แสดงอัตลักษณ์ของชุมชน ให้ง่ายต่อการจดจำของนักท่องเที่ยว ด้านวัฒนธรรมประเพณี ชุมชนแห่งนี้มีความโดดเด่นไม่แพ้ที่อื่น ด้วยเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่มาจากความเชื่อ ความศรัทธาของชาวไทยพวน ที่ได้รับการสืบทอดมาอย่างยาวนาน เช่น ประเพณีบุญกลางบ้านไหว้ปู่ตา ประเพณีบุญข้าวหลาม ประเพณีสู่ขวัญข้าวสู่ขวัญควาย ประเพณีบุญศาสตร์พวน เป็นต้น ที่พร้อมให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้ ทั้งจากประสบการณ์จริง หรือผ่านการสาธิตของชาวบ้าน ตามความต้องการของนักท่องเที่ยว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ก็คงหนีไม่พ้น การรำสาวไทยพวนรำลึก นักท่องเที่ยวจะได้พบกับสาวไทยพวน ที่แต่งกายด้วยชุดอัตลักษณ์อย่างสวยงาม มาฟ้อน มารำ นำนักท่องเที่ยวเข้าสู่บ้านดงกระทงยามอย่างอบอุ่น และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือผลิตภัณฑ์ชุมชน หัตถกรรมตะกร้อตะแกรง ที่ขึ้นชื่อของบ้านดงกระทงยาม จากภูมิปัญญาการจักสานที่ชาวบ้านมี มาต่อยอดกับความรู้การทำตะกร้อ ตะแกรง ที่สร้างสรรค์เป็นชิ้นงานที่มีความสวยงาม ละเอียด ปราณีต สร้างชื่อเสียงให้ชุมชน จนได้รับการรับรองเป็นหมู่บ้านโอท็อปวิลเลจแชมเปี้ยน จากอาชีพเสริม จึงกลายเป็นอาชีพหลัก ที่สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับชุมชน เรามาต่อกันที่เมนูอาหารของชาวไทยพวน โดยจะใช้วัตถุดิบในการทำอาหารแบบพื้นบ้านที่หาได้ในชุมชน ต้องมาลิ้มลองที่บ้านดงกระทงยามเท่านั้น เช่น แกงหม่ามี้หรือแกงขนุน แกงจานหรือแกงหน่อไม้ดอง แกงนางหวานหรือแกงบอน และขนมบักโตน หรือขนมฟักเขียวกวน ด้านความเข้มแข็ง ชุมชนได้มีการตั้งคณะทำงานบริหารจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชน เที่ยวชุมชนยนต์วิถีบ้านดงกระทงยามขึ้น เพื่อบริหารจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้มีการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพต่างๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตสินค้า บริการ และเชื่อมโยงเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ซึ่งจะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านดงโฮมสเตย์บริการจัดโปรแกรมการท่องเที่ยว โดยมีกิจกรรมให้เลือกหลากหลายกิจกรรม เช่น เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ไทยพวน สมุนไพร นวดแผนไทยและสปา ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การแปรรูปอาหาร และปั่นจักรยานชมทุ่ง ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านดงโฮมสเตย์ก็มีบริการที่พักจำนวน สิบสาม หลัง ที่ได้มาตรฐานโฮมสเตย์ไทยและอาเซียน การันตีด้วยรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ การประกวด จี เอส บี Smart Homestay โฮมสเตย์มีสไตล์ จากธนาคารออมสินอีกด้วย สำหรับการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวก็สะดวก เพราะชุมชนห่างจากถนนสุวินทวงศ์เพียง เจ็ด กิโลเมตร ซึ่งภายในชุมชนก็มีรถไว้บริการนักท่องเที่ยว ทั้งรถรางนำเที่ยว รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนำเที่ยว หรือใครชอบแนวธรรมชาติ ก็มีจักรยานชมทุ่งไว้บริการอีกด้วย และไม่ต้องกลัวหลง เพราะชุมชนได้จัดเตรียมนักเล่าเรื่อง ผู้นำทางที่มากด้วยประสบการณ์ และองค์ความรู้ไว้บริการตลอดการท่องเที่ยว ซึ่งทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างนักประชาสัมพันธ์เล่าเรื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากร ด้านการท่องเที่ยวของชุมชนในอนาคต จากต้นทุนความเข้มแข็งในวิถีชีวิตไทยพวนที่มีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยว จึงทำให้เกิดการประกอบอาชีพ และรายได้จากการจำหน่ายสินค้าและบริการในชุมชนทำให้คนในชุมชนเห็นความสำคัญของต้นทุนทางวัฒนธรรมของชาวไทยพวนที่ล้ำค่า ที่ได้ช่วยสร้างเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ก่อให้เกิดความภูมิใจในชาติพันธุ์ไทยพวน ซึ่งนำไปสู่การให้ความสำคัญในการสืบสานและรักษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณีไทยพวนเหล่านี้ให้คงอยู่สืบต่อไป